สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับ เพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั้มน้ำ DC นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมา สอนวิธีการดูนะครับปั๊มจุ่มนะฮะเป็นปั๊มจุ่ม โซลาร์เซลล์เนาะ ที่ใช้กับแผงนะครับ ต่อตรงแผงได้เลยนะครับ ก็ วิธีดูแบบนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งปั๊มจุ่มและก็ปั๊มหอยโข่งนะครับ ที่เป็นแบบต่อตรงแผงนะ เป็นปั๊ม brushless นะฮะปั๊ม brushless ไร้แปรงถ่านเพราะว่าปั๊มพวกนี้กล่องควบคุมเขาจะมีอยู่ในตัวปั๊มเลยราคาจะ ไม่สูงมากนะครับ ราคาแบบที่แบบประหยัดมาหน่อยนะฮะ แบบที่ผมมาทำรถเข็นขายนะฮะ ก็ราคาจะ ไม่สูงเหมือนพวกปั๊มที่เป็นกล่องควบคุมข้างนอกนะ พวกที่เป็นกล่องควบคุมข้างนอกนี่ ประกอบอะไรเสร็จก็ตัวหนึ่งก็เป็นหมื่นนะฮะก็หมื่นกว่าบาท ประกอบกล่องลงตู้ลงอะไรเรียบร้อยนะ แล้วปั๊มพวกนี้เขาจะมีกล่องมีอะไรอยู่ในตัวปั๊มเลย มันก็จะ save ลงมาหน่อย เราซื้อแผงมาแล้วก็มาต่อเข้าตัวปั๊มได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดู ว่า ปั๊มเนี่ยเราต้องดูโวลต์ดูอะไรมันยังไงนะฮะเพื่อที่จะ เลือกใช้กับแผงที่เรามีอยู่นะครับ สมมติว่าเรามีแผงขนาด 300 400 วัตต์เนี่ยครับเราก็ใช้ปั๊มแบบไหนนะครับ หรือว่าเป็นแผงพวก amorphous รุ่นเก่านะฮะแผงที่เขาขายกัน ตามเพจมือสองราคา 600 กว่าบาทนะครับ amorphous ก็ยังใช้ได้นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ แต่ว่า ถ้าอย่างเราจะเอามาใช้กับปั๊มน้ำเนี่ยก็ ต้องดูแอมป์มันด้วยนะครับ เพราะ amorphous แอมป์มันจะต่ำนะฮะแอมป์มันจะต่ำแค่ 1 แอมป์ อย่างถ้าปั๊มน้ำตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย3 นิ้วหรือ2 นิ้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็ 5-6 แผงนะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหน่อย แต่ถ้าจะใส่แผง2แผงมันก็ทำงานหมุนอยู่ แต่ว่าน้ำมันจะเบานะครับ เดี๋ยวพามาดูปั๊มน้ำนะครับ ตัวปั๊มจุ่มนะครับก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ คือปั๊มแบบนี้จะ อยู่ในน้ำเลย เวลาเราใช้งานก็คือ หาพวก แกลลอนมามัดถ่วงไม่ให้ตัวปั๊มลงถึงดินนะครับ เวลาใช้งานคือเอาแกลลอนมามัดถ่วงไม่ให้ปั๊มลงถึงดิน แล้วก็ตัวนี้ให้แช่น้ำอยู่จนมิดนะครับ เพราะว่า ส่วนบนนี้จะเป็นตัวควบคุมปั๊มนะครับจะเป็นกล่องควบคุมปั๊ม brushless นะครับ อย่างถ้าเป็นตัวนี้ที่เอามาให้ดูตัวอย่างก็จะเป็นขนาด3นะครับท่อ3นิ้วนะครับตัวนี้เป็นท่อ3นิ้ว800 วัตต์ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูสเปคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น3นิ้วนะฮะเป็น brushless มีกล่องควบคุมในตัวนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะครับ รับกระแสได้ถึง12แอมป์นะครับ กระแสได้ถึง12แอมป์ นะฮะแต่ผมให้ดู ตัวสเปคนะครับ นะครับ อย่างเวลาเราจะ หาปั๊มไปใช้งานนะครับอย่างสมมุติว่า เรามีแผงอยู่แล้ว สมมุติเอาเป็นแผง340 วัตต์1แผงแล้วกันนะครับ340 วัตต์1แผงเนี่ย เวลาเราไปดูเราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้กับปั๊มตัวไหนได้นะฮะ อย่างแผง340 วัตต์เนี่ยก็สามารถใช้กับปั๊มที่เป็นระบบ24 โวลต์ได้นะครับปั๊ม340 วัตต์1แผงนะครับหรือว่า400 วัตต์450 วัตต์460 วัตต์นะครับ1แผงเนี่ยก็สามารถใช้กับปั๊มที่เป็น24 โวลต์ได้ นั้นเวลาเราไปดูนะฮะอย่างเราไปถามคนขายที่ร้านนะฮะเราก็บอกเขาว่า ต้องการปั๊ม24 โวลต์ใช้กับแผง340 วัตต์หน่อย สักตัวหนึ่งนะครับเป็นปั๊มจุ่มหรือปั๊มหอยโข่งแบบนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มจุ่มนะครับเวลาเราดูนะครับโมเดลนะครับ ปั๊มทุกตัวจะมีโมเดลนะครับเราก็ดูว่าเป็นโมเดล DC นี่คือใช้ไฟ DC นะครับ48ถึง72 โวลต์ถ้าเป็นตัวอย่างนี้ก็คือว่า ใช้ไฟ48ถึง72ได้หมายความว่า ปั๊มรุ่นนี้ใช้ได้ไม่เกิน3แผงนะครับอนุกรมกันได้ไม่เกิน3แผงนะครับ48 โวลต์ก็คืออนุกรม2แผงนะครับ อย่างถ้าเรามีแผง340 วัตต์เราก็ต้องดูเป็น DC 24 โวลต์นะครับต้องเป็น DC 24 โวลต์นะครับ เท่านั้นนะฮะถ้าเป็น48หรือ72เนี่ยเราจะใช้งานไม่ได้เพราะว่าไฟจากแผงเราไม่พอนะครับเราต้องไปหาซื้อแผงเพิ่มนะครับ <coughs> อย่างถ้าเป็นตัวนี้ก็คือใช้2แผงขึ้นไปได้นะครับไม่เกิน3แผงนะครับตัวนี้ก็คือรับไฟได้สูงสุดที่72โวลต์ นะฮะ ก็72โวลต์ตัวกล่องมันก็จะรับไฟได้ประมาณ100โวลต์110โวลต์นะครับตัวกล่องรุ่นนี้นะครับจะรับไฟได้ถึง110โวลต์นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูบรรทัดที่2ก็จะเป็น output นะครับเป็นกำลังนะครับตัวนี้จะเป็นกำลังอย่างตัวนี้เป็น800วัตต์ได้ output เต็มที่ที่800วัตต์นะฮะ800วัตต์หมายถึงว่าเราเอาแผง400วัตต์มา อนุกรมกัน 2 แผงแล้วก็มาขนานกันได้ 2 ชุดนะครับ วัตต์สูงสุดได้ 800 วัตต์นะครับ ก็เราสามารถใช้ได้สูงสุดที่ 4 แผงนะครับ ถ้าต้องการแบบน้ำแบบแรงๆเลยนะฮะบางท่านต้องการน้ำแรงๆเลยก็ 4 แผงได้เลยครับ เวลาแดดอ่อนๆมันก็น้ำมันจะไม่เบานะครับ แล้วก็บรรทัดต่อไปนะครับเป็น cap max นะครับ 40 m กำลัง3ทับ h ตัวนี้หมายถึงว่า ปริมาณน้ำนะครับเป็นปริมาณน้ำ ต่อชั่วโมงนะตัวนี้เขาบอก 40 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงหมายถึงว่า 40 คิวต่อชั่วโมง 40 คิวก็ภาษาบ้านๆเราก็ 40,000 ลิตรนะครับ 40,000 ลิตรต่อ 40,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับก็ ถือว่าน้ำ เยอะนะครับ 40,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ บรรทัด แถวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น discharge re นะ75มิลลิเมตรก็คือขนาดท่อน้ำออกนะครับตัวนี้เป็นขนาดท่อน้ำออกนะฮะ75มิลลิเมตรนี่คือ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เมตรแฮก max head นะครับตัวนี้คือส่งสูงนะฮะ ส่งสูงเต็มที่ได้ที่ 10 เมตรนะครับเต็มที่ได้ที่ 10 เมตรคือขณะที่ แดดพอดีพอดีได้ไฟเต็มที่นะครับจะได้สูงสุดที่ 10 เมตรก็อย่างถ้าเอาเป็น ส่งแนวราบก็ได้อยู่ที่ 100 นะครับ100 เมตร up นะครับ100 เมตรขึ้น เท่าที่ลอง 150 เมตรก็ได้อยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็มี speed ตัวนี้คือจะเป็นรอบนะครับ 3,800 รอบต่อนาทีนะฮะ แล้วก็มีตัวนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับ voltage 48 ถึง 72 โวลต์หมายถึงว่าตัวนี้เราไฟจากแผง ได้ 3 แผงนะครับเต็มที่ 3 แผงคือเป็นรุ่น 72 โวลต์นี่คือจะเป็น 3 แผง กระแสที่ 12 แอมป์นะครับไม่เกิน 12 แอมป์สูงสุดนะครับ ถ้ากระแสสูงกว่านี้ก็ อาจทำให้ปั๊มเสียหายได้นะครับถ้าถามว่า อย่างเราใส่แผงเยอะๆเนี่ยแผงเยอะๆกระแสจากแผงมันเกินเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ปั๊มเป็นตัวสั่งนะฮะว่าจะรับกระแสมาเท่าไหร่นะครับไม่เกี่ยวกับแผงนะแผงเป็นแค่ตัวปล่อยไฟมานะฮะ <coughs> ก็แนะนำก็4แผงเต็มที่นะครับเต็มที่ไม่เกิน4แผงนะครับอย่างถ้าเป็นชุดนี้นะครับ อย่างถ้าเรามี สมมุติว่า มีลูกค้าหลายๆท่านเลยที่ใช้ แผงแบบ amorphous นะครับก็คือ บางทีงบเราไม่เยอะเนาะแต่ว่าอยาก ได้น้ำขึ้นมาใช้เอาง่ายๆซะไป งบไม่เยอะแต่อยากได้น้ำขึ้นมาใช้นะครับ ก็แนะนำเป็นรุ่น 48 โวลต์ขึ้นไปนะครับสำหรับแผง amorphous นะครับ amorphous นี่ผมแนะนำ 48 โวลต์ขึ้นไปเพราะว่าแผง amorphous เนี่ยไฟมันจะได้ที่ประมาณ 90 โวลต์นะครับ ไฟจะอยู่ที่ 90 โวลต์นะฮะก็แนะนำเป็นปั๊มรุ่นนี้แหละครับ 48 มันจะมี 2 นิ้ว 3 นิ้วนะฮะ แนะนำเป็นแบบนี้นะครับเป็นหอยโข่งก็ได้ครับ แต่ว่า amorphous นี่คืออย่างที่ผม บอกในต้นคลิปนะครับ คือแอมป์เขาจะน้อยนะฮะ พอแอมป์น้อยแล้วอย่างถ้าเราใช้แผง amorphous อย่าง มี บางท่านเอา2แผงมาทำโชว์นะฮะ2แผงมาทำโชว์สูบจากถังนะ มันก็จะได้น้ำเบานะมันจะได้น้ำเบาน้ำมันจะไม่แรง คืออย่างถ้าเราใช้งานจริงสูบจากสระขึ้นมาเนี่ย จากสระสมมติสระลึกสัก5 เมตรเนี่ยเอา2แผงมาสูบเนี่ย ถามว่าน้ำขึ้นไหม ถ้าแดดแรงๆมันขึ้นแต่มันจะไหลเอื่อยๆนะครับมันจะไหลแบบไม่เต็มประสิทธิภาพของปั๊มนะผมแนะนำก็ แผง amorphous เนี่ยเท่าที่ผมเอามาใช้ดูแผงมือสองนะครับผมซื้อมาทดสอบอยู่เหมือนกัน ก็แนะนำที่6แผงขึ้นไปนะครับ6แผงขึ้นไปให้ดี8แผงเลยครับ8แผงเอามาต่อ ขนานกันหมดนะเอามาขนานกันทั้ง8แผงเลยเนี่ยใส่ปั๊ม48โวลต์เนี่ย น้ำแรงแรงดีครับแต่ถ้า เราจะซื้อแค่แผง2แผงมาต่อนะ ไม่แนะนำฮะก็ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้อยู่แต่น้ำมันได้น้อยแล้วถ้าเราลดท่อเป็นสักนิ้วหนึ่งเนี่ยโอเคหรือว่า6หุ่นนะฮะก็โอเคอยู่ ได้อยู่ถ้าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าจะเราน้ำเต็มท่อแบบสูบน้ำเติมลงบ่อ ไม่ทันใช้ง่ายๆไม่ทันใช้ครับ ไม่ทันใช้ในน้ำน้อย แล้วก็พอได้น้ำน้อย แอมป์มันต่ำมอเตอร์มันก็หมุนรอบช้า ข้อเสียคือ กล่องควบคุมก็เสียเร็วนะเพราะว่า พอรอบช้าแล้วกล่องควบคุมจะทำงานหนักมากนะฮะกล่องมันก็จะเสียเร็วนะครับ <coughs> ก็ สำหรับการดูปั๊มนะครับวันนี้ก็ เป็นคร่าวๆให้นะครับก็เป็น guideline นะฮะสำหรับท่านที่กำลัง ตัดสินใจอยู่ มีแผงอยู่แล้วเนี่ย <coughs> เรามีแผงอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ไม่รู้จะเอาปั๊มแบบไหนไปใช้ดีนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาปั๊มแบบไหนไปใช้ก็ ลองดูแล้วก็ ลองดูคลิปที่นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ในเพจหรือว่าในช่อง YouTube ก็ได้นะฮะ YouTube ก็จะเป็นช่อง Zero Fram นะครับช่อง YouTube เพจก็เป็นอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ DC นะครับ อย่างปั๊มตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับปั๊ม โซลาร์เซลล์ DC ตัวนี้ 48 โวลต์นะฮะ ก็ผมมี 48 มี 24 นะครับแล้วก็มี 72 โวลต์ ปั๊มบาดาลก็มีนะครับปั๊มบาดาลก็มี ระบบเดียว2ระบบก็มีครับมีครบนะฮะที่ เพจนะฮะที่เพจก็มีขายสั่งซื้อหรือสอบถามที่เพจได้นะครับ ก็ของผมส่วนมากก็จะเน้นทำเป็นรถเข็นแล้วก็เป็นติดตั้งปั๊มบาดาลนะครับส่วนมากปั๊มบาดาลก็ เป็นติดแบบถาวรหรือว่า อยากได้แบบรถเข็นเคลื่อนย้ายอะไรนี่ก็ได้นะครับมีหมดนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว วันไหนว่างๆที่ผมไม่ได้ออกไปทำงานผมก็จะ หา ข้อมูลดีๆแบบนี้มา ทำคลิปลงไว้ให้ทุกท่านดูนะฮะทำคลิปไว้ให้ทุกท่านดู วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ